ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผมช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยหวยคำนวณ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับสิเป็นลาวพัฒนานะครับหรือว่า รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอากราบขออภัยพี่น้องลงคลิปไปแล้วเมื่อกี้นะครับ พี่น้องทักมานะครับบอกว่าผมหลงผิดเอาก็ผิดจริงๆอะผมไปดูวันไหนผมไม่รู้กราบขออภัยด้วยนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องเมิดสุผู้สุคน เมิดเปอเลอร์พี่น้อง <laughs> เอากลับมาเบิ่งมาชมผลงานนะครับนอกจากจะลงให้ใหม่ก็พูดใหม่แล้วพี่น้องเนาะ อ่ามันออกที่นะครับตัวนี้นะพี่น้องนี่ล่างก็ออกตัวนี้นะครับมันก็โดนเต็มๆเลยพี่น้องนี่เห็นไหมนี่ นี่ นะครับมันก็โดนอยู่ดีอะนะครับเนาะ เออผมก็เน้นให้ที่หนึ่งเห็นไหมนี่ผมเน้นเลยนี่หนึ่งนะครับ เนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่นี่นะครับ นี่นะครับผมเน้นที่หนึ่งเลยนะครับมาเข้าที่หนึ่งห้านะครับนี่ไงพระเอกของเรายังไม่หลุดเดินต่อนะครับงวดที่เก้าเลยเด้อ นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับส่วนชุดนี้หลุดเด้อพี่น้องนี่มีหนึ่งอยู่เน้นแต่ผมไม่เน้นที่สองก็มาที่สองนั่นแหละสองห้านี่ไง หนึ่งก็มาสองก็มานี่นะครับผมให้วิ่งรูดนี่ นะครับ เอาเข้าเฉพาะตัววิ่งรูดนะพี่น้องจับคู่ก็ไม่เข้านะครับนี่เรียกมีที่มาแต่เน้นๆเลยนี่สอง นะครับ ส่วนนะครับชุดสรุปของเรา นะครับก็มานะครับผมก็เน้นให้ที่สองนะครับล่างให้หกกับเจ็ดไป นะครับผมก็กลัวชุดนี้จะมาผมเลยให้ชุดนี้ไปนะครับแล้วก็เน้นให้ที่ห้าหนึ่งตัวเดียว นะครับนี่นะพี่น้องเนาะ เอานะครับก็ถือว่านะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นของพี่ของน้องคือเก่า นะครับชุดสรุปของเราก็เดินดีนะครับเดินต่อเนื่องนะครับ ของเมื่อวานนี้นี่คือวันที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ห้านี่ก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยนะครับ นะครับผม สองหนึ่งก็ยังไงพี่น้องนะครับ ก็นี่ไงศูนย์หกก็เข้าตัวเน้นไปนะครับตามระเบียบนะครับ ของวันก่อนโน้นพี่น้องของวันที่สามนะครับที่ศูนย์สี่กับหนึ่งหนึ่งนะครับก็มาเต็มนะครับก็คือชุดนี้ นะครับแล้วก็มา ชุดนี้นะครับก็ยังไม่ผิดหวังนะพี่น้องชุดนี้เก้างวดติดแล้วเด้อใครที่ได้ชมนะครับเนาะกับบ่แม่นว่าห้องหัวตะลงนะพี่น้องนะครับชุดพระเอกของเราก็คือชุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับหกคู่เน้นที่หนึ่งนะครับผมเน้นให้ที่หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่านะครับงวดที่เก้านะครับที่เราเข้าเอาให้ดูก่อนเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวหาว่าผมเมคขึ้นมานะครับ นี่คือวันที่เจ็ดนะครับ นี่ของวันที่ห้าพี่น้องก็คือชุดนี้นะครับ เนี่ยมาเข้าตรงๆเลยหกศูนย์นี่ของวันที่ห้าเด้อพี่น้องวันที่ห้า แล้วของวันที่สามนะครับ ศูนย์สี่นี่ตรงๆนะครับ แล้วก็ของวันที่อะไรอะ วันที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือชุดนี้นะครับมาสามเก้ากับสี่สองสี่เนาะ นี่ไงพี่น้อง นะครับ ผมเก็บไว้แค่นี้แต่มันมันเข้ามาเก้างวดแล้วล่ะนะครับ เอานะครับผมก็อยากให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยคือเก่า เราทำเต็มที่อยู่แล้วพี่น้องเราให้กันฟรีๆให้ด้วยใจอยู่แล้วขอโทษขออภัยพี่น้องคลิปก่อนหน้านะครับคนที่ดูเนาะ อ่า ผมเพิ่งมาจากทำงานนะครับเรียก็เร่งรีบๆนะครับเนาะ อ่าขอโทษขออภัยหลายๆพระเอกของเรายังเดินต่อแล้วก็เดินดีนะครับงวดที่เก้าแล้วเด้อนะครับ ส่วนนะครับ ชุดสรุปนะครับสรุปของเรานะครับก็ให้ไปที่ห้าหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็เข้าตัวรูดนะครับเข้าวิ่งรูดนะครับให้สี่สองไปพี่น้องนะครับ อ่าให้มันออกที่ห้าสองนะครับแต่ให้รูดสองไป นะครับเอานะครับสู่กันต่อพี่น้องนะครับชุดพระเอกของเรา ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับสรุปของเราผมก็ให้ไป นะครับ สุดท้ายนะครับเนาะอ่าจังไดกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เอารับโชครับทรัพย์กันแล้วค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ คนที่ยังไม่ได้นะครับสู่กันต่อพี่น้องนะครับ เราให้กันฟรีๆให้ด้วยใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนช่องนะครับเนาะ เพราะว่าผมนะครับก็ไม่มียอดนะครับคนดูติดตามน้อยพี่น้องนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผมทำเต็มที่แล้วพี่น้องพี่น้องก็ได้เฮกันอยู่นะครับผม ได้เฮเลยละไม่ใช่เฮธรรมดาละเก้างวดติดๆแล้วนะครับ ขนาดหนึ่งหนึ่งยังหนีผมไม่พ้นเลย <laughs> เออเนาะพี่น้องเนาะแต่ไก่พี่น้องคิดเบิ่งเอามันมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายก็อวยพร เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเฮงปังมันมันนะครับขอบคุณในหลายๆครับผม